สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่เนาะ มื้อนี้แม่ละพามากินข้าวเนาะ ข้าวเช้าเนาะจ้าทุกคน ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน แม่ก็หาก็อาบน้ำแล้วเนาะ เอ็ดกับข้าวปะไว้แล้วก็ซักผ้าเนาะ มื้อนี้ซักผ้าวันหยุด แล้วก็เอ็ดกับข้าวหาก็แล้วเนาะ กับข้าวก็มีนี่ค่ะ ไก่ทอดเนาะ ไก่ทอดของเด็กๆ แต่ว่าเด็กๆกินไปก่อนแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ อาหารแม่มื้อนี้ นี่ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ ป่นปลาทูนะจ๊ะ ป่นปลาทูแม่ป่นเองเนาะ แล้วก็ผักบ่มี มื้อนี้มีแต่มะแตง อันเด็กๆนะกินแล้ว แล้วก็พ่อบ้านก็เป็นวันหยุด แต่ว่าพ่อบ้านก็ไปเฮ็ดงานอีกแล้ว มีงานอีกแล้วทุกคน แบบเสาร์อาทิตย์ไม่ได้อยู่เลยเนาะ พ่อบ้านก็เสาร์อาทิตย์ไม่ได้อยู่เลย มีงานทั้งเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ธรรมดาเนาะ มันจะเป็นช่วงแบบช่วงงานน้อยงานหลายเนาะค่ะ ถ้าบ่มีงานก็เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็หยุดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีงานเพิ่นก็ไปเนาะ ไปก็แต่เช้า มีได้กินข้าวเช้าเลยมื้อเช้านี้ เพิ่นว่าเดี๋ยวไปหากินทางนาว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นไปตั้งแต่ 6 โมงเนาะ ไปตั้งแต่ 6 โมง แม่ก็หากันนึ่งข้าวแล้ว นี่จ้าทุกคน ป่นปลาทูนะจ๊ะ อันป่นแบบ แม่ป่นเสื้อมะขิดดิบเนาะ ป่นเสื้อผักโบผักหอมนี่แหละ แล้วก็เสื้อมะนาว แม่ป่นเสื้อมะนาว เอ็ดแบบ เอ็ดส้มๆจักหน่อยอะนะทุกคน ขา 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 กินไหม กินเนาะ เก่งเนาะ เก่งน้ำพุ เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะคะ เอาจักรยานมาขี่เล่นไป ขี่จักรยานรอแม่นะคะ เสียง
ไปดูเกะ
เออ เออ เดี๋ยวให้พ่อมาก่อน เอ็ดแบบส้มๆจักหน่อยเนาะ แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็มีมักส้ม หัวปลาทู แม่ไม่ทิ่มนะ เอาไว้เล็ม มันผูกขี่จักรยาน ขี่อยู่ในเฮือนนี่แหละ เก่งมาก
บ๊ายบาย
ค่ะ เก่งมากค่ะ เอ็ดส้มๆจักหน่อยเนาะทุกคน เอานอนก็นอน เออ น้ำพริกไก่เถอะ แซ่บ เสียดายผักหน่อยเนาะ งานน้ำนี่แบบ ผักลวกเนาะ เมนูป่นนี่ต้องผักหลายๆ หอม มื้อนี้หอนแต่เช้า น้ำพุแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเธอเพราะว่า
เป็นไข้
ไม่ได้เป็นไข้
ฮะ
เดี๋ยวก็อัน ลงเล่นสระ เดี๋ยวก็ลงเล่นสระน้ำ เลยไม่ได้อาบเธอ เพราะว่าอากาศมันหอนเนาะ เล็กน้อยก็จะแช่น้ำ แช่น้ำสระลมเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป่า เป่าแล้วก็อัน เป่าแล้วก็เอาไว้ในโฮมอะนะ คือแบบ คือเล่นได้อัน เล่นได้หมดมื้อ มื้อนี้กินสาย อากาศร้อนแดดดีแม่ก็ขนแบบ ขนผ้าห่มขนที่เหลือมาซักเนาะ มาเด้อจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกัน อะไร อะไร ริมหัวปลาทูเนาะ
แม่อันนี้อร่อยอ่ะ
อันไหน กินหรือยังน้ำพุกินหรือยัง
ยังไม่กิน
มาม่ากินไก่ไหม มาเอาไก่ให้ อร่อยเลย
ไม่อยากกินอันนี้
ขี่จักรยานเล่นนะ
ไม่เอากดไม่ได้
ก็เลี้ยวออก เลี้ยวออก
กลัว
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน จอมโปรดมากวนนี่ละกวนแม่กินข้าวนี่ละ เออเลี้ยวไปเลย มื้อนี้ไม่ได้ตำแจ่วเนาะเพราะว่ามีป่นปลาทูจำอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ตำแจ่ว ถ้าปกติเนี่ย ต้องมีแจ่วติดพะข้าวเนาะ คนบ้านนอกเนาะคนอีสานนะ ต้องแบบนี้ ต้องมีแจ่ว
แม่
ปลาทูเข่งหนึ่ง40 บาทเนาะ40 บาทได้สองโต ตกตัวละ20 บาท เอาอะไรอีกวะเนี่ยอย่าขึ้นมาเลยอย่าขึ้นมาเลย
เราก็อยากขึ้น
น่ากินข้าวอยู่ แม่บอกให้ขี่จักรยานไง
มาก็หนูอยากย่างอ่ะ
นั่งค่ะอันนี้แม่เอาไก่ให้
แม่อยากทาแล้วเหมือนแม่ก็ทาจริงด้วย
ถ้าอยากทาเล็บต้องห้ามดื้อ ถ้ากวนแม่จะไม่ได้ทาเล็บ <laughs> เพิ่นเห็นแม่ ทาเล็บเห็นเลย ก็เลยเยอะทา สีทาเล็บซื้อมาเฮอน้ำพริกเนาะ แม่ก็เลยทานำทาอีก ไม่ได้ไปเอ็ดเล็บเด้อจ้ะ มัน บ่มีเวลาปานนั้น เอ็ดเอาทาเอา เด็กๆกะ สงกรานต์เนาะ ยายก็ย้อมผมเพื่อ สีแดงสีชมพู
ดูนี่
สีทอง ส่งท้ายจักคำก่อนทุกคน กำลังแซ่บ ป่นปลาทูแม่อาจจะเป็นสีเขียว แม่ใส่มะขิดเขียว มะขิดสีเขียว ฮ้อน ขนาดนั่งกินข้าวยังเอา เอาละจ้ะทุกคน แม่ยังไม่ทันได้อิ่มเลย <laughs> ยังมากินต่อเนาะ เดี๋ยวมันละเหิงโพด เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า